สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ นี่ผมก็ก็จะมาเล่น Mgnaga นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Mgnaga นะครับ สาย support นะครับ ไม่ใช่ไป mage นะครับ ตำแหน่งของเขาคือ mage จริงๆนะครับ แต่ผมยกมาเล่น support นะครับ ดูว่าจะแรงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเห็น stack บนหัวไหมครับ ที่เป็นเลขอะครับ นั่นคือถ้าเราเก็บ stack ได้เท่าไหร่เราก็จะวิ่งเร็วได้เท่านั้นนะครับ บอกเลยตัวนี้ก็ไม่ได้ธรรมดาจาก mage ตัวอื่นเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ แต่รอบนี้ผมยกมาเล่น support นะครับผม Mgnaga ก็เป็น mage ต้นเกมนะครับ แต่ผมยกมา support ไม่รู้ว่ามันจะรุ่งไหมนะครับช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ไม่ค่อยว่างนะครับติดงานนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับครับ Mgnaga นะครับ โรมมิ่ง มาครับ ผมก็เล่นสายโรมมิ่งนะครับ support ดูครับนี่ครับ แวนมาแล้วก็กดใช้ครับหนึ่งครับเลขบนหัวแวนนะครับเลขสามครับพอเลขห้ากดใช้ ulti ครับ เลือดลดไวมากเลยนะครับ ก็เป็น roam ที่แบบสุดยอดเลยนะครับ แต่ก็แต่ตัวก็ยังบางอยู่นะครับ เพราะว่าเขาอยู่ใน mage นะครับ ตัวบางเราต้องอยู่ตามพวกแท้งนะครับ ตามหลังเขา เราอย่าไปไฟเดียวหนึ่งหนึ่งเด็ดขาดนะครับ เราเก็บ stack ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็มันเป็นตัวที่โกงอยู่อันดับหนึ่งนะครับ ต้นเกมครับ พยายามเก็บให้ได้เยอะมากที่สุดครับต้นเกม ก็อันตรายอยู่นะครับตัวนี้นะครับ Mgnaga มันมาอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ เรากดใช้ไปครับนี่ แป๊บเดียวครับ พอมี stack เลขบนหัวครับ แล้วกดใช้ ulti เลยครับ เพิ่มเกราะให้เรา แล้วก็จะอยู่ได้นานถึกขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอไปรีเลือดก่อนนะครับ ว่ามันเป็นเมจที่ต้องใช้มานาเยอะมากครับ ถ้ามานาหมดก็เราก็ใช้ skill ไม่ได้นะครับ ต้องระวังอย่างมากเลยนะครับ นี่ครับ ไฟเราก็ พยายามอยู่เป็นกลุ่มครับ แล้วกดใช้ ulti ครับ เพื่อให้เพื่อนเราอยู่ได้นานขึ้นครับ พยายามกดใช้ให้มีเก็บ stack ให้ได้นะครับ มันจะทำให้ตีแรงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เลขห้าแล้วครับ ก็ไม่ใช่แบบ ตัวก็โหดอยู่นะครับ Mgnaga สำหรับตัวนี้ มันมาแล้ว ถอยก่อน เฮ้ย เกือบไปครับ เลือดผมเกือบหมดเลยครับ มา เท่านี้ก็สู้ครับ มา มาครับ เห็นไหมครับ เราเก็บ stack ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เรากดใช้ไปเดียวครับ เรียบร้อยตายครับ ลงไปนอนเลยครับผม ต่อให้เลือดเราน้อยแค่ไหนครับ นี่ครับสำหรับข้อดีของ Mgnaga นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปรีเลือดก่อนนะครับ เพราะมันเป็นเมจต้นเกม ต้นเกมเราต้องทำให้ก็ได้เยอะที่สุดนะครับ กดดันอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้มากที่สุดครับ พยายามอยู่หลังคนที่เป็นแท้งไว้นะครับ
Nothing starts the day like a shot of viper venom.
ครับ เราก็มาช่วยเพื่อนได้ทันนะครับ เก็บสแต็กให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ในตัวศัตรูนะครับ เราก็จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปกลัวครับ ถ้ามาเยอะๆ เห็นไหมครับ เลขห้าแล้วครับ มันก็จะกินเลือดเยอะมากครับ เราก็ได้ป้อมมาอีกหนึ่งป้อมครับ เราก็ต้องทำจัดการป่าเขานะครับ เพื่อไม่ให้เขาเล่นยากที่สุดนะครับ สำหรับเกมครับ เราจะได้ชนะได้ง่ายๆนะครับ และเล่นไม่ยากนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สามหนึ่งก็มาดิครับ ถอยก่อน ถอยก่อน ถ้าล่าไม่เข้า ไปเอาดาร์กกันหมด ไปเอามังกรกันหมดแล้วครับ กันป้อมก่อนครับพี่น้องครับ อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาแล้วเพื่อน มาแล้ว มา นี่เห็นไหมครับ เรากดใช้ให้เพื่อนอยู่ได้เป็นอมตะนะครับ นี่ครับ ตายไปซะ
I will process you into
กับ Mgnaga ตัวนี้ครับ ก็โหดพอสมควรนะครับ สำหรับโรมมิ่ง Mgnaga ถ้าผิดตรงไหนผมก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ บึบ โอ้โห อันติทีเดียวครับ เกลี้ยงเลยครับ ครับ ทีนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ ไปเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับผม